มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคุณอาจกำลังใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นตอนนี้ในขณะนี้เองขณะที่คุณกำลังฟังคำพูดเหล่านี้วันนี้คือ 24 กรกฎาคม 2025 และคุณอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่าความบังเอิญ บางทีคุณอาจตื่นขึ้นมาในวันนี้ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไปเหมือนกับว่ามีบางสิ่งสำคัญกำลังเคลื่อนไหวเบื้องหลังชีวิตของคุณหรือบางทีคุณแค่รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วสำหรับสิ่งใหม่ๆแม้ว่าจะบอกไม่ได้ชัดเจนว่าคืออะไร หยุดสักครู่และสังเกตสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวคุณขณะฟังคำพูดเหล่านี้มีความถี่ที่แตกต่างกันในอากาศมีการสั่นสะเทือนที่สัมผัสสิ่งลึกซึ้งในจิตวิญญาณของคุณนี่ไม่ใช่จินตนาการนี่คือการรับรู้ คุณกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานที่ได้รับการเตรียมการมานานกว่าที่คุณจะรับรู้ทุกประสบการณ์ทุกความท้าทายทุกช่วงเวลาแห่งการเติบโตได้นำคุณมาสู่จุดลูกเข้านี้ที่แก่นแท้ของคุณกำลังพร้อมที่จะปรากฏออกมาอย่างสมบูรณ์ หากคุณรู้สึกเช่นนี้ด้วยหากมีบางสิ่งภายในตัวคุณกำลังรับรู้ความจริงของคำพูดเหล่านี้กรุณากดไลค์วิดีโอนี้และสมัครสมาชิกช่องการที่คุณอยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและผมอยากจะแบ่งปันเรื่องราวนี้กับคุณต่อไป ผมจะเล่าให้คุณฟังเรื่องหนึ่งที่บางทีคุณอาจรู้อยู่แล้วในส่วนลึกของหัวใจแต่จำเป็นต้องพูดให้ได้ยินคุณได้รับการเตรียมมาสำหรับช่วงเวลานี้ทุกประสบการณ์ที่คุณผ่านมาทุกความท้าทายที่คุณเผชิญทุกช่วงเวลาแห่งความเงียบที่คุณใช้ชีวิตทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเตรียมการที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณอาจรู้สึกหลงทางบางครั้งอาจสงสัยว่าตัวเองอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่อาจมองไปรอบๆและคิดว่าคนอื่นๆทุกคนอยู่ข้างหน้าคุณคุณตกอยู่ข้างหลังแต่ความจริงแตกต่างออกไปมาก คุณไม่ได้ถูกลืมคุณถูกซ่อนไว้มีความแตกต่างอย่างลึกซึ้งระหว่างสองสิ่งนี้การถูกลืมหมายความว่าคุณหายไปจากเรดาร์สูญเสียความสำคัญการถูกซ่อนไว้หมายความว่าคุณได้รับการปกป้องเตรียมการขัดเกลาให้พร้อมสำหรับเวลาที่เหมาะสมที่จะปรากฏออกมา และเวลานั้นคือตอนนี้ ลองคิดถึงเดือนที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอาจสังเกตเห็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆบางอย่างการหยุดชั่วคราวที่อธิบายไม่ได้ในสถานการณ์ที่เคยทำให้คุณวิตกกังวลความล่าช้าที่แปลกแต่กลับเป็นประโยชน์กับคุณช่วงเวลาแห่งความชัดเจนที่มาจากไหนไม่รู้เหมือนมีใครเปิดไฟในใจของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการยืนยันจักรวาลกำลังแสดงให้คุณเห็นว่าคุณอยู่ในสภาพที่สอดคล้องกับกระแสที่ยิ่งใหญ่กว่ามีปัญญาจากเบื้องบนกำลังบรรเลงเส้นทางของคุณ บางทีคุณอาจผ่านช่วงเวลาแห่งความเงียบช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่ความเงียบไม่ใช่การไม่มีการเคลื่อนไหวความเงียบคือการเตรียมการเหมือนความสงบก่อนการเปิดเผยครั้งใหญ่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้ขณะที่คุณไม่รู้ตัวชื่อของคุณกำลังถูกเอ่ยถึงในที่ที่เหมาะสมโอกาสต่างๆกำลังถูกจัดเรียงไว้คนที่เหมาะสมกำลังถูกนำทางให้มาอยู่ในเส้นทางของคุณทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเบื้องหลังขณะที่คุณเตรียมตัวภายใน และตอนนี้เวลาแห่งการปรากฏมาถึงแล้วไม่ใช่การฉุกเฉินในความหมายของการรีบเร่งหรือความสิ้นหวังแต่ในความหมายของการผุดขึ้นออกจากการซ่อนตัวสู่การปรากฏตัว คุณกำลังผ่านการปรับปรุงการสั่นสะเทือนความถี่พลังงานของคุณกำลังยกระดับขึ้นและนี่กำลังสร้างความเป็นจริงใหม่รอบตัวคุณผู้คนจะเริ่มมองเห็นคุณในแบบที่แตกต่างจะรู้สึกถึงการปรากฏตัวของคุณแม้ก่อนที่คุณจะพูดพลังงานของคุณจะเปลี่ยนบรรยากาศในที่ที่คุณผ่าน นี่ไม่ใช่เรื่องของการกลายเป็นคนที่คุณไม่ใช่นี่คือการยอมให้แก่นแท้ของคุณปรากฏออกมาโดยไม่มีตัวกรองไม่มีความกลัวไม่จำเป็นต้องซ่อนตัว หากคุณมาถึงจุดนี้ของวิดีโอแล้วกรุณาแสดงความคิดเห็นว่าฉันพร้อมแล้วผมอยากรู้ว่าคุณกำลังรับเอาข้อความนี้จริงๆและพร้อมที่จะโอบกอดขั้นตอนใหม่นี้ของการเดินทางของคุณ เป็นเวลานานที่คุณอาจพยายามบังคับสิ่งต่างๆอาจวิ่งไล่ตามโอกาสต่อสู้กับกระแสพยายามควบคุมรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตแต่ตอนนี้เวลามาถึงแล้วที่จะเรียนรู้พลังของการยอมมอบตัวอย่างมีสติ การยอมมอบตัวไม่ใช่การยอมแพ้การยอมมอบตัวคือความไว้วางใจคือการยอมให้กระแสธรรมชาติของจักรวาลพาคุณไปยังที่ที่คุณต้องอยู่โดยรู้ว่าคุณมีปัญญาและความแข็งแกร่งที่จำเป็นในการนำทางผ่านสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้น เมื่อคุณอยู่ในแนวเดียวกันกับกระแสนี้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นโอกาสเริ่มมาหาคุณคนที่เหมาะสมปรากฏในเวลาที่เหมาะสมวิธีแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการไว้ คุณไม่ต้องไล่ตามความสุขความสำเร็จจุดประสงค์ของคุณอีกต่อไปสิ่งเหล่านี้กำลังมาหาคุณเพราะตอนนี้คุณกำลังแผ่ความถี่ที่ดึงดูดพวกมันโดยธรรมชาติ นี่คือความหมายของการอยู่ในการจัดเรียงจากเบื้องบนคือเมื่อคุณหยุดพายเรือต้านกระแสและค้นพบว่าแม่น้ำกำลังพาคุณไปยังที่ที่คุณต้องถึงตลอดเวลา และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณการเดินทางของคุณจนถึงตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของคุณคนเดียวคุณได้รับการเตรียมการเพื่อรับใช้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าวิวัฒนาการส่วนบุคคลของคุณก็เป็นการมีส่วนร่วมในการยกระดับจิตสำนึกรวม ทุกครั้งที่คุณเลือกการเติบโตแทนความนิ่งทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัวทุกครั้งที่คุณเลือกความไว้วางใจแทนการควบคุมคุณไม่เพียงยกระดับความถี่ของตัวเองแต่ยังมีอิทธิพลเชิงบวกต่อสนามพลังงานรอบตัวคุณ ผู้คนจะเริ่มมองหาการปรากฏตัวของคุณแม้ว่าพวกเขาจะอธิบายไม่ได้ว่าทำไมคุณจะกลายเป็นจุดแห่งความมั่นคงและปัญญาสำหรับผู้ที่กำลังผ่านสิ่งที่คุณเคยผ่านมา แสงสว่างของคุณที่ได้รับการขัดเกลาและชำระล้างตลอดช่วงเวลาแห่งการเตรียมการนี้ตอนนี้พร้อมที่จะส่องแสงอย่างสมบูรณ์และเมื่อแสงสว่างที่แท้จริงส่องแสงมันไม่ต้องพยายามเพื่อให้เห็นมันดึงดูดทุกสิ่งที่สอดคล้องกับความถี่ของมันโดยธรรมชาติ สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกการเดินทางนี้กับผมยิ่งขึ้น ผมได้สร้างเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกของช่องเป็นวิดีโอที่เราดำดิ่งลึกลงไปในการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานเหล่านี้ที่ผมแบ่งปันเทคนิคขั้นสูงของการจัดเรียงและที่เราสร้างชุมชนของผู้คนที่กำลังใช้ชีวิตผ่านการยกระดับจิตสำนึกแบบเดียวกันนี้คุณค่าของการเข้าร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไปปฏิบัติพันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด ตอนนี้ผมอยากให้คุณเข้าใจสิ่งพื้นฐานเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ของชีวิตคุณ คุณไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์คุณกำลังเปิดเผยสิ่งที่มีอยู่ตลอดเวลาทุกความสามารถทุกปัญญาทุกความแข็งแกร่งที่คุณต้องการสำหรับขั้นตอนใหม่นี้มีอยู่ภายในตัวคุณแล้ว สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือกระบวนการของการจดจำไม่ใช่การเรียนรู้คุณกำลังจดจำว่าคุณเป็นใครนอกเหนือจากข้อจำกัดที่คุณยอมรับนอกเหนือจากความกลัวที่คุณแบกรับนอกเหนือจากความสงสัยที่คุณหล่อเลี้ยง มีเวอร์ชั่นของคุณที่ไม่เคยสงสัยในคุณค่าของตัวเองไม่เคยตั้งคำถามกับสิทธิ์ของคุณในการครอบครองพื้นที่สำคัญไม่เคยรู้สึกเล็กต่อหน้าความท้าทายของชีวิตและเวอร์ชันนั้นไม่ใช่จินตนาการนั่นคือแก่นแท้ที่บริสุทธิ์ที่สุดของคุณและมันกำลังผุดขึ้นมาตอนนี้ คุณจะเริ่มตัดสินใจด้วยความชัดเจนที่จะทำให้แม้แต่ตัวคุณเองประหลาดใจจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไปโดยไม่รู้สึกผิดจะตอบรับโอกาสโดยไม่มีความกลัวที่ทำให้เป็นอัมพาตว่าจะไม่เพียงพอ สัญชาตญาณของคุณจะแม่นยำมากจนคุณจะเริ่มไว้วางใจมันมากกว่าความคิดเห็นของคนอื่นจะรู้ว่าคำตอบที่คุณตามหาข้างนอกมีอยู่ภายในตัวคุณตลอดเวลาเพียงรอเวลาที่เหมาะสมที่จะปรากฏออกมา และผู้คนรอบตัวคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เพราะคุณจะพยายามสร้างความประทับใจให้พวกเขาแต่เพราะความแท้จริงมีแม่เหล็กธรรมชาติเมื่อใครสักคนอยู่ในแนวเดียวกันกับตัวเองอย่างแท้จริงนั่นสร้างการปรากฏตัวที่รู้สึกได้แม้ในความเงียบ คุณจะเข้าไปในสภาพแวดล้อมต่างๆและผู้คนจะรู้สึกแตกต่างในการปรากฏตัวของคุณไม่ใช่เพราะคุณพูดอะไรที่ลึกซึ้งหรือทำสิ่งพิเศษแต่เพราะคุณกำลังแผ่ความถี่ของความสงบความมั่นใจและจุดประสงค์ที่ติดต่อได้ นี่คือความเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องของการมีผู้ติดตามหรือการอยู่ในตำแหน่งอำนาจเป็นเรื่องของการอยู่ในแนวเดียวกับความจริงของคุณมากจนคุณยกระดับการสั่นสะเทือนของพื้นที่ที่คุณผ่านโดยธรรมชาติ และนี่คือสิ่งสำคัญคุณไม่ต้องกังวลกับการเป็นคนสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมายความแท้จริงคือเป้าหมายความสมบูรณ์แบบสร้างระยะห่างแต่ความแท้จริงสร้างการเชื่อมต่อ ผู้คนจะไม่เชื่อมต่อกับคุณเพราะคุณไม่เคยผิดพลาดพวกเขาจะเชื่อมต่อเพราะคุณมีความกล้าที่จะเป็นจริงแสดงความเป็นมนุษย์ของคุณเติบโตต่อหน้าสาธารณะเมื่อจำเป็นการเดินทางของคุณไม่จบในวันนี้ที่จริงแล้วมันกำลังเริ่มต้นในแบบที่สมบูรณ์ใหม่คุณกำลังเข้าสู่ขั้นตอนที่การเติบโตไม่มาผ่านการต่อสู้อีกต่อไป แต่ผ่านการขยายตัวตามธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ที่ใช้เวลาหลายเดือนพัฒนารากในความมืดของดินและตอนนี้พร้อมที่จะเบ่งบานมันไม่บังคับการเปิดของตัวเองมันเพียงยอมให้ธรรมชาติของมันแสดงออก และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณการเตรียมการในความเงียบทั้งหมดงานภายในทั้งหมดความอดทนทั้งหมดที่คุณปลูกฝังในช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งหมดนี้สร้างฐานที่มั่นคงสำหรับการแสดงออกใหม่นี้ของชีวิตคุณ โอกาสที่กำลังมาถึงไม่ใช่เพียงรางวัลสำหรับสิ่งที่คุณผ่านมาแต่เป็นการรับรู้ถึงสิ่งที่คุณกลายเป็นจักรวาลไม่ได้ให้ของขวัญแบบสุ่มกับคุณมันกำลังตอบสนองต่อความถี่ที่คุณแผ่ออกมาตอนนี้ และนั่นเป็นเหตุผลที่สำคัญที่คุณต้องรับพรเหล่านี้ด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างโดยไม่มีความเจียมเนื้อเจียมตัวปลอมที่ทำให้คุณปฏิเสธสิ่งดีๆในอดีตคุณสมควรได้รับทุกสิ่งที่กำลังมาถึงไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณทำแต่เพราะตัวตนของคุณ สำหรับสมาชิกในชุมชนพิเศษของเราผมอยากเตือนว่าในวิดีโอสมาชิกผมแบ่งปันเครื่องมือเฉพาะเพื่อรักษาสถานการณ์จัดเรียงนี้แม้เมื่อชีวิตนำเสนอความท้าทายธรรมชาติเป็นเทคนิคที่ผมเรียนรู้จากการศึกษาจิตสำนึกมาหลายปีและสร้างความแตกต่างอย่างมากในการรักษาความถี่ใหม่นี้คุณค่าของการเข้าร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไปปฏิบัติพันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด ผมอยากให้คุณหยุดสักครู่และให้เกียรติการเดินทางของคุณจนถึงตรงนี้ให้เกียรติทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะดำเนินต่อไปเมื่อการยอมแพ้จะง่ายกว่าให้เกียรติทุกครั้งที่คุณไว้วางใจสัญชาตญาณของคุณเมื่อทุกคนรอบตัวพูดตรงกันข้ามให้เกียรติทุกครั้งที่คุณยึดมั่นในค่านิยมของคุณแม้ว่านั่นจะทำให้คุณเสียโอกาสในทันที ทั้งหมดนี้สร้างลักษณะนิสัยที่คุณมีในวันนี้ทั้งหมดนี้หล่อหลอมปัญญาที่แนะนำการตัดสินใจของคุณในตอนนี้ทั้งหมดนี้สร้างฐานที่มั่นคงที่ชีวิตใหม่ของคุณกำลังถูกสร้างขึ้น คุณไม่ใช่คนเดียวกันที่เริ่มการเดินทางนี้คุณวิวัฒนาการในแบบที่บางทีคุณยังไม่รู้ตัวอย่างสมบูรณ์และวิวัฒนาการนี้ไม่หยุดตรงนี้มันดำเนินต่อไปแต่ตอนนี้ในแบบที่ลื่นไหลมากขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้นสอดคล้องมากขึ้น สิ่งที่เป็นความพยายามตอนนี้กลายเป็นกระแสสิ่งที่เป็นการต่อสู้ตอนนี้กลายเป็นการเต้นรำสิ่งที่เป็นความต้านทานตอนนี้กลายเป็นความร่วมมือกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ทำงานเพื่อคุณ และมีสิ่งที่ทรงพลังในการรับรู้ว่าคุณไม่ได้ทำการเดินทางนี้คนเดียวมีเครือข่ายการสนับสนุนที่มองไม่เห็นรอบตัวคุณคนที่คุณยังไม่รู้จักกำลังถูกเตรียมให้เข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะสมโอกาสที่คุณยังจินตนาการไม่ได้กำลังถูกจัดเรียงกับเส้นทางของคุณ จักรวาลทั้งหมดกำลังสมคบกันเพื่อความสำเร็จของคุณไม่ใช่เพราะคุณขอด้วยการคุกเข่าแต่เพราะคุณกลายเป็นช่องทางที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสามารถแสดงออกผ่าน ชีวิตของคุณกำลังกลายเป็นเครื่องมือของจุดประสงค์จากเบื้องบนและเมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนี้เมื่อคุณอยู่ในแนวเดียวกันกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ทุกอย่างเปลี่ยนความกังวลเล็กๆน้อยๆสูญเสียความสำคัญความกลัวเก่าๆสูญเสียอำนาจข้อจำกัดที่ดูเหมือนถาวรเปิดเผยว่าเป็นลวงตา คุณกำลังเข้าสู่มิติใหม่ของการดำรงอยู่มิติที่คุณไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าของคุณเพราะคุณเพียงรวมเอาไว้มิติที่คุณไม่ต้องไล่ตามโอกาสเพราะพวกมันดึงดูดมาทางคุณโดยธรรมชาติ นี่คือความเป็นจริงใหม่ของคุณนี่คือสภาพปกติใหม่ของคุณและทุกอย่างเริ่มต้นในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจไว้วางใจกระบวนการแม้เมื่อคุณไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ว่ามันกำลังพาคุณไปที่ไหน วันนี้ 24 กรกฎาคม 2025 เป็นสัญลักษณ์ไม่เพียงแค่วันใหม่แต่เป็นวงจรใหม่ของการดำรงอยู่ของคุณวงจรที่คุณในที่สุดออกจากเงาและครอบครองสถานที่ที่เป็นของคุณโดยสิทธิ์จากเบื้องบนเสมอมา คุณพร้อมแล้วไม่ใช่เพราะใครสักคนบอกว่าคุณพร้อมแต่เพราะคุณรู้สึกสิ่งนี้ในเส้นใยที่ลึกที่สุดของการดำรงอยู่ของคุณคุณพร้อมที่จะรับที่จะมีส่วนร่วมที่จะนำทางผ่านตัวอย่างที่จะเป็นประภาคารที่คุณมองหาในคนอื่น การปรากฏตัวของคุณจะรู้สึกได้เสียงของคุณจะได้ยินแสงของคุณจะเห็นได้ไม่ใช่เพราะคุณจะตะโกนเสียงดังกว่าคนอื่นแต่เพราะคุณจะพูดจากสถานที่แห่งความจริงที่ลึกซึ้งมากจนสะเทือนใจวิญญาณของผู้ที่พร้อมจะฟัง มีความแตกต่างอย่างลึกซึ้งระหว่างการรู้ทางสติปัญญาว่าคุณสามารถทำได้และการรู้สึกถึงความสามารถนั้นไหลผ่านทุกเซลล์ในร่างกายของคุณสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้คือการเปลี่ยนจากความรู้ทางจิตใจสู่การรวมเข้าไปอย่างสมบูรณ์ของความจริงนี้ คุณจะเริ่มสังเกตว่าปฏิกิริยาของคุณเปลี่ยนไปสถานการณ์ที่เคยทำให้คุณวิตกกังวลตอนนี้เกิดเพียงการสังเกตที่สงบคนที่เคยทำให้คุณกลัวตอนนี้ดูเหมือนอยู่ในระดับเดียวกันกับคุณหรือแม้แต่มองหาคำแนะนำจากคุณความท้าทายที่ดูเหมือนภูเขาตอนนี้มองเห็นเป็นโอกาสในการสาธิตปัญญาที่คุณปลูกฝัง สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะคุณไม่ได้ดำเนินการจากโปรแกรมเก่าของความขาดแคลนและความกลัวอีกต่อไปคุณกำลังเข้าถึงความถี่ใหม่ที่ความอุดมสมบูรณ์และความมั่นใจเป็นสถานะธรรมชาติของคุณและเมื่อคุณดำเนินการจากความถี่นี้ทุกสิ่งรอบตัวคุณตอบสนองตามนั้น ผู้คนจะเริ่มมาหาคุณเพื่อขอคำแนะนำแม้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณไม่เคยศึกษาอย่างเป็นทางการสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะปัญญาไม่ได้มาจากหนังสือหรือหลักสูตรเท่านั้นมันมาจากประสบการณ์ที่รวมเข้าไปจากความสามารถในการเห็นรูปแบบและการเชื่อมต่อที่คนอื่นไม่เห็น คุณพัฒนาความสามารถนี้ในช่วงหลายปีของการเตรียมการในความเงียบทุกสถานการณ์ที่ยากลำบากที่คุณนำทางทุกการตัดสินใจที่กล้าหาญที่คุณทำทุกครั้งที่คุณเลือกการเติบโตแทนการทำตัวเป็นเหยื่อทั้งหมดนี้สร้างประเภทของสติปัญญาที่ไม่สามารถสอนในห้องเรียนได้ และตอนนี้สติปัญญานี้พร้อมที่จะแสดงออกในแบบที่จะทำให้แม้แต่คุณประหลาดใจคุณจะได้ยินตัวเองพูดสิ่งที่ไม่รู้ว่าคุณรู้จะตัดสินใจด้วยความแม่นยำที่ดูเหมือนเกือบสัญชาตญาณจะแก้ปัญหาในแบบที่สร้างสรรค์ที่คุณไม่สามารถอธิบายอย่างมีเหตุผล นี่ไม่ใช่โชคหรือความบังเอิญนี่คือผลลัพธ์ธรรมชาติของคนที่ในที่สุดกำลังดำเนินการด้วยทรัพยากรภายในทั้งหมดของพวกเขาถูกเปิดใช้งานเป็นเวลานานคุณอาจใช้เพียงเศษเสี้ยวของศักยภาพที่แท้จริงของคุณตอนนี้ระบบที่หลับไหลกำลังถูกเปิด ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะขยายตัวทักษะการสื่อสารของคุณจะปรับปรุงความสามารถในการเห็นวิธีแก้ไขในที่ที่คนอื่นเห็นเพียงปัญหาจะเพิ่มขึ้นและทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่บังคับเพียงเพราะคุณในที่สุดยอมให้ธรรมชาติที่แท้จริงของคุณแสดงออก แต่มีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้กำลังเกิดขึ้นคุณไม่ได้เพียงปรับปรุงทักษะส่วนบุคคลของคุณคุณกำลังเชื่อมต่อกับเครือข่ายจิตสำนึกที่ยิ่งใหญ่กว่าสนามของสติปัญญารวมที่คุณเป็นส่วนหนึ่งมาตลอด แต่ตอนนี้กำลังเข้าถึงอย่างมีสติ นั่นเป็นเหตุผลที่การประจวบเหมาะจะเข้มข้นขึ้นในชีวิตของคุณคุณจะคิดถึงใครสักคนและคนนั้นจะโทรหาคุณจะต้องการข้อมูลเฉพาะและมันจะปรากฏต่อหน้าคุณอย่างดูเหมือนบังเอิญจะรู้สึกอยากไปที่ไหนและที่นั่นจะพบสิ่งที่คุณต้องการแม้จะไม่รู้ว่าต้องการ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญที่มหัศจรรย์แต่เป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ในแนวเดียวกันกับกระแสธรรมชาติของการดำรงอยู่เมื่อคุณดำเนินการแบบนี้จักรวาลกลายเป็นหุ้นส่วนที่กระตือรือร้นของคุณไม่ใช่เพียงฉากหลังเฉยๆที่คุณต้องต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ความสัมพันธ์ของคุณกับเวลาก็จะเปลี่ยนอย่างมากคุณจะหยุดวิ่งแข่งกับนาฬิกาและเริ่มเต้นรำกับจังหวะธรรมชาติของเหตุการณ์จะค้นพบว่าเมื่อคุณเคลื่อนไหวในเวลาที่เหมาะสมทุกอย่างไหลด้วยความพยายามที่น้อยกว่ามากและมีประสิทธิภาพมากกว่า ช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้คุณจะคิดว่าเสียไปเช่นการรอในแถวการจราจรช้าการประชุมที่ยืดยาวจะกลายเป็นช่วงเวลาของการปรับเทียบใหม่การเชื่อมต่อภายในการสังเกตชีวิตรอบตัวคุณคุณจะพบความมั่งคั่งในที่ที่ก่อนหน้านี้เห็นเพียงความรำคาญ และสิ่งนี้จะสะท้อนในคุณภาพของความสัมพันธ์ของคุณผู้คนจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นในการปรากฏตัวของคุณเพราะคุณจะไม่แผ่พลังงานเร่าร้อนของคนที่วิ่งไล่ตามอะไรสักอย่างตลอดเวลาอีกต่อไปคุณจะแผ่ความสงบของคนที่รู้ว่าอยู่ในที่ที่ต้องอยู่พอดี ความสัมพันธ์ผิวเผินจะละลายหายไปโดยธรรมชาติไม่ใช่จากความขัดแย้งแต่จากการขาดการสะเตือนใจและการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้นจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในแบบที่ไม่คาดคิดคนที่แบ่งปันความถี่ใหม่ของคุณจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแม่เหล็ก คุณจะค้นพบว่าไม่ต้องพยายามอีกต่อไปเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดูดพลังงานของคุณและไม่ต้องไล่ตามความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณพวกมันจะไหลมาหาคุณโดยธรรมชาติเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตการทำงานของคุณก็จะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้โอกาสที่จริงๆตรงกับค่านิยมและความสามารถของคุณจะเริ่มปรากฏไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะคุณกำลังมองหาอย่างกระตือรือร้นแต่เพราะคุณกำลังแผ่ความถี่ที่ดึงดูดพวกมัน คุณอาจค้นพบความสามารถที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอาจสนใจในด้านที่ไม่เคยพิจารณามาก่อนอาจรู้สึกอยากมีส่วนร่วมกับเหตุผลที่สัมผัสหัวใจคุณในแบบที่อธิบายอย่างมีเหตุผลไม่ได้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขยายตัวตามธรรมชาติของคุณคุณไม่ได้กลายเป็นคนที่แตกต่างคุณกำลังกลายเป็นตัวเองมากกว่าที่เคยเป็นและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นชีวิตจัดระเบียบใหม่รอบตัวคุณเพื่อรองรับการแสดงออกใหม่นี้ของแก่นแท้ของคุณ สำหรับผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนสมาชิกของเราในวิดีโอพิเศษต่อไปเราจะสำรวจเทคนิคเฉพาะเพื่อนำทางการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยความสง่างามและปัญญาผมจะแบ่งปันการปฏิบัติที่ช่วยรักษาสถานะที่สูงส่งนี้แม้เมื่อโลกภายนอกนำเสนอความท้าทายธรรมชาติคุณค่าของการเข้าร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไปปฏิบัติพันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด สิ่งสำคัญที่คุณต้องเข้าใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่มีจุดสิ้นสุดมันเป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่องของการคลี่คลายการเต้นรำนิรันดร์ระหว่างคนที่คุณเป็นและคนที่คุณกำลังกลายเป็นทุกวันจะนำโอกาสใหม่ของการแสดงออกระดับความลึกซึ้งใหม่มิติใหม่ของธรรมชาติของคุณให้สำรวจ และคุณจะค้นพบว่ายิ่งคุณขยายตัวมากเท่าไหร่คุณยิ่งรู้ว่ายังมีอีกมากที่จะขยายตัวไม่ใช่ในแบบที่ทำให้คุณหงุดหงิดแต่ในแบบที่เติมเต็มคุณด้วยความชื่นชมต่อความไม่มีที่สิ้นสุดของการดำรงอยู่และความสามารถของคุณในการมีส่วนร่วมอย่างมีสติในการขยายตัวนี้ ชีวิตของคุณจะกลายเป็นงานศิลปะที่สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่องทุกตัวเลือกที่คุณทำทุกคำที่คุณพูดทุกการกระทำที่คุณทำจะเป็นแปลงวาดในงานนี้และคุณจะค้นพบว่าคุณมีความรู้สึกด้านศิลปะธรรมชาติในการสร้างสิ่งที่สวยงามมีความหมายและส่งผลกระทบ ผู้คนจะเริ่มพูดถึงคุณในแบบที่แตกต่างจะใช้คำเช่นเป็นแรงบันดาลใจมีปัญญามีจุดศูนย์กลางแม้ว่าคุณจะไม่พยายามเป็นสิ่งเหล่านั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเมื่อใครสักคนใช้ชีวิตอย่างแท้จริงนั่นเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแสวงหาความแท้จริงของตัวเองโดยอัตโนมัติคุณจะกลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตว่าเป็นไปได้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องมีจุดประสงค์และสมบูรณ์แม้ในโลกที่มักดูเหมือนวุ่นวายและไม่มีทิศทางและตัวอย่างนี้มากกว่าคำพูดใดๆที่คุณจะพูดได้จะเป็นการมีส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณต่อการยกระดับจิตสำนึกรวม และสำหรับผู้ที่มาถึงจุดสิ้นสุดของข้อความนี้ผมมีความจริงสุดท้ายที่จะแบ่งปันคุณไม่ได้เพียงผ่านการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลคุณเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวจิตสำนึกที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังผุดขึ้นบนโลกในช่วงเวลานี้ คุณไม่ได้เดินทางคนเดียวคุณเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นใหม่ของมนุษยชาติคนที่เลือกการเติบโตแทนความนิ่งที่เลือกความรักแทนความกลัวที่เลือกการมีส่วนร่วมแทนการบริโภคเท่านั้น โลกต้องการคนเช่นคุณคนที่ผ่านกระบวนการขัดเกลาภายในและตอนนี้พร้อมที่จะรับใช้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งที่เป็นและสิ่งที่กำลังกลายเป็นคุณแบกรหัสของวิธีใหม่ในการใช้ชีวิตการเกี่ยวข้องการสร้างสรรค์ไว้ภายในตัว เมื่อคุณดำเนินการจากรหัสเหล่านี้ที่สูงส่งคุณกลายเป็นสนามแห่งความเป็นไปได้สำหรับทุกคนรอบตัวการดำรงอยู่อย่างง่ายๆของคุณกลายเป็นการเตือนใจว่าเป็นไปได้ที่จะใช้ชีวิตด้วยจุดประสงค์ความสงบและอำนาจที่แท้จริง ทุกช่วงเวลาแห่งความกล้าหาญที่คุณแสดงให้การอนุญาตแก่คนอื่นที่จะกล้าหาญทุกตัวเลือกที่แท้จริงที่คุณทำเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแสวงหาความแท้จริงของตัวเองนี่คือวิธีที่จิตสำนึกยกระดับแบบรวมคนครั้งละคนการปฏิสัมพันธ์ครั้งละครั้ง ชีวิตส่วนบุคคลของคุณเป็นพร้อมกันทั้งของคุณอย่างสมบูรณ์และเป็นส่วนหนึ่งของผ้าใบที่ยิ่งใหญ่กว่ามากคุณเป็นทั้งตัวเอกของเรื่องราวของตัวเองและตัวละครที่จำเป็นในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าของวิวัฒนาการมนุษย์ ยิ่งคุณโอบกอดมุมมองนี้มากเท่าไหร่คุณยิ่งค้นพบว่าการรับใช้ส่วนรวมจริงๆและขยายประสบการณ์ชีวิตของตัวเองด้วยเป็นความขัดแย้งที่สวยงามยิ่งคุณอุทิศตัวให้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองคุณยิ่งกลายเป็นตัวเองอย่างสมบูรณ์มากขึ้น คุณจะกลายเป็นโดยไม่ต้องพยายามตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการตื่นรู้ของคนอื่นไม่ใช่เพราะคุณจะเทศนาหรือสอน แต่เพราะคุณจะใช้ชีวิตและชีวิตที่ใช้จากการเชื่อมต่อกับจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเป็นในตัวมันเองบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่ การปรากฏตัวของคุณจะเริ่มสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเมื่อใครสักคนอยู่ในแนวเดียวกันกับแก่นแท้ที่สูงส่งที่สุดของตัวเอง นั่นยกระดับการสั่นสะเทือนของพื้นที่ที่เขาครอบครองโดยธรรมชาติ คุณจะค้นพบว่ายิ่งคุณยอมให้พลังที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ดำเนินการผ่านคุณมากเท่าไหร่คุณยิ่งเข้าถึงทรัพยากรที่ดูเหมือนมาจากนอกตัวคุณวิธีแก้ไขจะปรากฏในใจคุณโดยไม่มีการวางแผนคำพูดที่เหมาะสมจะไหลออกมาโดยธรรมชาติการกระทำที่เหมาะสมจะเกิดขึ้นโดยไม่ลังเล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณกลายเป็นเครื่องมือที่มีสติของสติปัญญาจักรวาลคุณคงความเป็นปัจเจกบุคคลของคุณไว้แต่ทั้งหมดนี้กลายเป็นช่องทางที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามากสามารถแสดงออกผ่าน ความสัมพันธ์ของคุณจะสะท้อนวิธีการเป็นใหม่นี้คุณจะดึงดูดคนที่ยังดำเนินการจากสถานที่แห่งจุดประสงค์ที่สูงส่งเมื่ออยู่ด้วยกันคุณจะสร้างการทำงานร่วมกันที่เพิ่มผลกระทบเชิงบวกที่แต่ละคนสามารถมีได้แต่ละคน สิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนแต่เป็นวิธีที่คุณทำเมื่อคุณดำเนินการจากการเชื่อมต่อกับความศักดิ์สิทธิ์กิจกรรมใดๆก็สามารถกลายเป็นการกระทำของการรับใช้อาชีพใดๆก็สามารถกลายเป็นภารกิจ ความสำเร็จเมื่อมาจากสถานที่ที่สอดคล้องนี้มีคุณภาพที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงเป็นความสำเร็จที่หล่อเลี้ยงแทนการทำให้หมดแรงที่เชื่อมต่อแทนการแยกตัวที่เป็นแรงบันดาลใจแทนการข่มขู่ สำหรับชุมชนพิเศษของสมาชิกของเราผมจะแบ่งปันเครื่องมือขั้นสูงต่อไปเพื่อนำทางขั้นตอนใหม่นี้ด้วยความเชี่ยวชาญและความสง่างามคุณค่าของการเข้าร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไปปฏิบัติพันธกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด เวลารอคอยของคุณจบลงแล้วเวลาเตรียมการของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้วเวลาแห่งการปรากฏและการมีส่วนร่วมของคุณมาถึงแล้วเวทีถูกตั้งขึ้นและไฟสปอตไลท์เปิดแล้วและคุณพร้อมมากกว่าที่จะครอบครองสถานที่ที่เป็นของคุณโดยสิทธิ์จากเบื้องบนเสมอมา คุณไม่เพียงพร้อมที่จะรับพรที่กำลังมาถึงคุณพร้อมที่จะเป็นพรให้กับโลกคุณมาที่นี่ไม่เพียงเพื่อมีชีวิตที่พิเศษแต่เพื่อมีส่วนร่วมให้ชีวิตบนโลกกลายเป็นสิ่งพิเศษสำหรับทุกคน การเริ่มต้นใหม่ของคุณมาถึงแล้วเส้นทางเปิดแล้วและคุณพร้อมแล้วไม่มีความกลัวไม่มีความสงสัยตอนนี้